นี่เลยค่ะ พามาเดินดูสถานที่ที่เขาเคารพกันนะคะ ของคนที่นี่ค่ะ เนี่ย จะจัดแบบนี้ค่ะ สถานที่สวยนะคะ มีคนดูแล ทำความสะอาด อยู่บนภูเขาค่ะ เลิกงานแล้วก็เลยมาเดินเล่นค่ะ เป็นศาสนาของเขาค่ะ สวยนะคะที่นี่มีแต่ธรรมชาติ มีภูเขาล้อมรอบค่ะ เนี่ย อากาศตอนนี้ที่นี่ค่อนข้างจะหนาวนะคะ ขนาดตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าแล้วยังหนาวนะคะ สถานที่เขาก็จะจัดไว้สวยค่ะ น่าอยู่ มีคนดูแลสถานที่ ใครก็มาเดินเที่ยวได้นะคะ มีคนมาชมกันเยอะ เขาไม่หวงค่ะ สถานที่ สวยนะคะ ถ้าเห็นจริงๆแล้วจะสวยค่ะ ถ้าหน้าร้อนมา ทุกอย่างก็จะมีกรีน มีสีเขียวสวย หญ้าก็จะกลับคืนมามีชีวิตเหมือนเดิมเนี่ย สถานที่ตอนนี้ก็จะมีแต่หญ้าแห้งๆนะคะ เพราะว่าหนาวค่ะ หญ้าที่นี่เขาจะตายค่ะ แล้วลิบๆนู่นก็จะเป็นทุ่งดอกคาโนล่านะคะ สีเหลืองอยู่ไกลๆนู่นค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนู่นเลยค่ะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ